สวัสดีค่ะพี่น้องขาพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้อง ขอบคุณในหลายค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหุ้นจีน VIP นะคะ เช้าบ่ายวันที่ 12 11แล้วค่ะพี่น้องกุมภาพันธ์ 2566 นะคะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะเรามาดูวันที่ 10 ก่อนนะคะ พี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะ วันที่ 10 นะคะ พี่น้องหลุดอีกแล้วนะคะ พี่น้องหุ้น B นะคะ วันที่ 10 จะให้เด่น 4 และ 3 เด่นรอบบ่าย 9 และ 8 รอบเช้าบนมา 1 6 7 ล่าง 0 0 นะคะ หลุดนะคะ รอบบ่ายจะให้ 9 และ 8 บนมา 6 5 1 ล่าง 4 2 มาเข้า 4 ของรอบเช้านะคะพี่น้อง รอบบ่ายก็หลุดนะคะ มาลุ้นกันว่าวันที่ 11 จะหลุดหรือเปล่านะคะ ถ้าหลุด ติดกันหลายๆวัน FC ทุกท่านให้หยุดก่อนนะคะ พักก่อนก็ได้นะคะ แต่ว่า ใจก็คำนวณลงเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะเป็นหน้าที่นะคะ ใจก็ไม่ทราบได้ว่าวันไหนจะเข้าวันไหนจะหลุดเนาะพี่น้องเนาะก็ ลงตามนะคะ ลงตามสูตรนะคะ เด่นรอบเช้าของวันที่ 11 นะคะ อยู่ที่เลข 3 และเลข 2 จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 36 37 31 30 39 32 นะคะ 2 ค่ะพี่น้องขา 27 26 21 20 22 29 28 ค่ะ เด่นรอบบ่ายนะคะ เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 7 และ 6 ค่ะ 7 นะคะ 73 72 76 75 71 74 78 นะคะ 6 ค่ะพี่น้อง 63 62 65 61 64 60นะคะ ประมาณนี้นะคะพี่น้องคะดูคู่ตัวเด่นนะคะ3 2 7 6นะคะ36 37 32 2ก็27 26นะคะ7ด้านล่าง73 72 76นะคะ6ก็63 62นะคะสำหรับ เลขเด่นประจำวันคือเลข7และเลข2นะคะเบิ้ลประจำวันนั้น22นะคะพี่น้องคะพิจารณาชอบดูได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ใจก็จะเอาไว้แค่นี้ค่ะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคโชคมันหมานค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ